เฝ้ารถให้หล้าแหน่เด้อค่ะ เอ้า ก็ยังหาเพลงให้ฟังอยู่แหม
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมาย หลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา ห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้ตนแน่เด้อ ฝากเป็นแรงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจลาแน่ ท้อยแพ้ในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแรงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ โอ้ยแพ้ในใจบ่มีไผแน่ชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลำแก ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้ๆกำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ
มาแล้วมาแล้วค่ะ อาหารปลาเขาขายใช่ปะ
เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลาห่างหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหิน เดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อห้องไห้ท้อใจยามนี้ ความหวังดามาลอยพันปัญหาต้องมาหาแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ
พาขวัญกับพร้อมแล้ว
พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกลกอดใจลาแน่ รอยแผลในใจบ่มีไผเห็นชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลำแกถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้แท้กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแรงใจที่มอบให้มาฮักแพงรู้ตนคำลาให้เศร้าดราม่าอีหลาแน่เด้อ
ขายอยู่ไสเนาะ แล้ววนไปเบิ่งขาย
รอยแผลในใจบ่มีไผเห็นชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลำแกถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้มีแท้แท้กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิต
ฮัลโหลหัวหน้า
ของอีหลาน้อย
หัวหน้า ไอ้เจ้าฮู้อยู่บ่ว่าเขาเจ้าขายอาหารป่ารวมหั้นอยู่ไส
เซ็ดรอยน้ำ
อาหารรวมถุงอาหารรวมหั้นนะ
ขอบคุณหลายๆใจที่มอบให้มาฮักแพง
ปลาในหนองนะ เออๆเขาเจ้าอยากได้อั่นเขาเจ้าอยากได้อาหารถุงรวมหั้นนะ
ดราม่า
มันอยู่ในถุงนี่ทางใดหาเส้นใดต่อหน้าโรงเรียนขับรถอ๋อไปซื้ออยู่พู้นวะป๊าโตเออ เออ นั่นแหละ เจ้าบ่ส่งมาให้ข้อยเท่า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 ใดหานะฮะ โอเค โอเค ส่งมาโลด ข้อยบ่รู้ เจ้าบ่อันนี้ส่งมาข้อยบ่รู้เดะ ถ้าเจ้าส่งมาแล้วบ่ยาก เออ ไอ้ ไอ้ อิหยังเกาะ ทางใดเกาะ ต่อหน้าโรงเรียนขับรถ ไอ้โพนสวรรค์หั้นล่ะวะ อ๋อ เออ ๆ แถว แถวนั้นเนาะ โอเค โอเคซั้นนะ ข้อย เออ ๆ โอ้ โดย ๆ โอ๊ย มันคนละเส้นกันเลยพี่น้อง ค่ำแล้ว สารคามปิดบ่ อยู่สวรรค์หั้นบ่รู้อิหยังเลย <laughs> โอ๊ย เว้าให้ไอ้ฝนหยอกเนาะ คนสวรรค์แท้แท้หั้นบ่รู้ ไอ้ฝนว่า ตายแล้ววะ บ้านนอกเลาว่ะ สมเขาเว้าอีหลีเดะ หยังก็บ่รู้ โดย โดย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จักหน่อยสิไปเอาดอกไม้ ช่อดอกไม้
กลับบ้านบ่ได้ ญ้อนมีโรค
ของแม่วิไลพร
ขวางทาง
เอ่อ
งานที่เป็นความหวัง
สามร้อยคะแนนเป็นเงินกีบ คูณให้สามร้อยคูณให้
เลยต้องไปต่อบ่ได้
สองล้านสองแสน
ผ่านมาเป็นปี
เก้าสิบพัน มันได้จักล้านพี่น้อง คูณให้หลาแหน่
มีวี่แววจางหาย สามคนดีสี่คนตีใหม่ พยายามแค่ลามไป
ตอนนี้เงินช่อดอกไม้ Happy วัน Valentine's Day นะคะ ได้อยู่ประมาณ
ตัวใส่ใจป้องกัน
พันเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่น้อง บัญชีพี่พิชิตนะคะ ทักเข้าไปบ้านฮักเลยค่ะ
โรคร้ายปิดมายากแค่นารักษา
แสบตา
อย่าได้ประมาท ปากและมือเพื่อคน
บ่มีผู้ใดก็ฮักหลา ฮักหลาแหน่เด้อ
จำเป็นอย่าไปลอยตัวบ้านกักตัวฝากถึงทุกคน
วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วยปัดเป่าโควิดไปที ขับไล่มันหนี ให้หายไปไกลจากทุกคน
ขอจงคุ้มครอง บ่ต้องให้มาเวียนวน ญ้อนมันสร้างความขัดสน
ต่อคนที่ขาดแรงงานขอส่งแห่งใจ ฝากเสียงเพลงไปถึงทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจสู้ทนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ ร่วมใจฝ่าฟันพยาธิโลคาศัตรูหมู่มารแนวทางคำสั่งสืบสานจงพร้อมเพรียงกันกวดขันเหตุตาม
สวัสดีนะคะ สบายดีพ่อพ่อแม่เด้อค่ะ กอดใจให้ลาแน่นะคะ วันที่ สิบหก นี้พ้อกันเด้อค่ะ พี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะ
วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปัดเป่าโควิดไป ที ขับไล่มันหนี ให้หายไปไกลจากปวงสวง ขอจงคุ้มครองบ่ต้องให้มา เวียนวนย้อนมันสร้างความขัดสน ต่อคนที่ขาดแรงงานขอส่งแห่งใจ ฝากเสียงเพลงไปถึงทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจสู้ส่วนช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ ร่วมใจฝ่าฟันพยาธิโลคา ศัตรูหมู่มารแนวทางคำสั่งสืบสานจงพร้อมเพียงกันกวดขัน เหตุตาม